สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบนะครับ ออกไปเหมาของนะครับ ต่างอำเภอนะครับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับโทรมาตามให้ไปเหมาพระนะครับ ได้พระเก่าโบราณนะครับแปลกๆมาหลายรายการนะครับชื่นชอบและสนใจนะครับ เช่นเดิมนะครับเผื่อท่านใดยังไม่ทราบช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับแอดไลน์จากเบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ พระเก่าโบราณทั้งนั้นนะครับ อดีตสารวัตรกำนันเก่านะครับปลดเกษียณมานานนะครับลูกหลาน ให้พาไปเหมานะครับหนึ่งชุดนะครับสดๆร้อนๆท่านคล้องใช้มานะครับตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระร่วงนั่งครองเมืองครับสุดยอดพระกุเก่าจังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นพระกุศรีสัชนาลัยนะครับพระอู่ทอง นั่งครองเมืองนะครับสุดยอดมหามงคลและเก่ามากๆครับเป็นพระเนื้อชิน เป็นพระเนื้อชินโบราณนะครับสวยงามนะครับ พระอู่ทองนะครับหรือพระร่วงนั่งครองเมืองนะครับ สวยสมบูรณ์ครับสุดยอดหายากนะครับ ชื่อพระนะครับเป็นมหามงคลอย่างสูงนะครับพระร่วงนั่งครองเมืองครับกู่ศรีสัตว์จังหวัดสุโขทัยครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ ยุคสมัยเดียวกับผู้กามนะครับ ยอดนิยมมากครับพระร่วงนั่งครองเมืองครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เป็นพระเนื้อชินเก่านะครับอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นพระเชียงแสนปกโพครับศิลปะโบราณนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่วเก่า ลงลักปิดทองเก่าเดิมๆนะครับสวยงามมากครับ เชียงแสนปกโพยอดนิยมนะครับสภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆลักและทองสมบูรณ์นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระเชียงแสนปกโพยอดนิยมครับ เนื้อตะกั่วเก่า สวยและงดงามนะครับ ลักและทองนะครับสมบูรณ์นะครับ สุดยอดหายากนะครับอายุพันกว่าปียุคแรกๆนะครับ เชียงแสนปกโพครับ ลักและทองนะครับเก่าสวยเดิมนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ ฐานก็เป็นฐาน บัวนะครับ งดงามมากครับพระเชียงแสนปกโพเก่า ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จ วังหน้านะครับมีฝังพลอยนะครับมาใหม่ล่าสุดครับขาโต๊ะสามชั้น และเป็นพิมพ์โบราณนะครับ กุวังหน้านะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับมีคราบเก่าๆนะครับ เป็นพิมพ์สองพี่น้องนะครับขาโต๊ะสามชั้นครับและฝังพลอยนะครับ ในตระกูลพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ เป็นพระเนื้อผงครับ รูปเหมือนสมเด็จโตวัดระฆัง สร้างและบรรจุกุที่วัดพระแก้วกับวังหน้านะครับ กุวังหน้าครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ต่อไปก็มาชม กิ่งยอดนิยมนะครับ นานๆมาทีนะครับเจ้าคุณนวเทพศิรินทร์ครับ กรุงเทพมหานครนะครับ กิ่งหน้าใหญ่สวยสมบูรณ์ครับ เจ้าคุณนอนะครับ หลังยันน้ำเต้า นานๆมาทีนะครับ เป็นกิ่งเนื้อทองผสม ตัวหนังสือแถวล่างจะเป็นฉายาท่านนะครับ ธรรมวิตกโกนะครับ เจ้าคุณนอครับวัดเทพศิรินทร์ ประมาณปีหนึ่งสามครับ อุดกิ่งด้วยยันนะนะครับ ของนี่เด็ดเก่าๆนะครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระบ้านๆยอดนิยมครับ แล้วก็เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ พระนาคปกครับ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครครับ เหรียญยอดนิยมมากๆนะครับ เหรียญพระนาคปกเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ รุ่นนี้ก็สร้างประมาณปีหนึ่งสามครับ มีลงหนังสือทุกเล่มนะครับ ผิวเก่าแห้งธรรมชาตินะครับ บางจุดก็จะเห็นขี้ยุงนะครับ มีหน้าตาเก่าคมชัด ตัวหนังสือนะครับ ปลุกเสกโดยท่านธรรมวิตกโกนะครับ หรือเจ้าคุณนอครับ ท่านเจ้าคุณนอนะครับ ตรงนี้จะระบุชัดเจนนะครับ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ เหรียญนี้ปีหนึ่งสี่ เป็นเหรียญเจเลตำรวจนะครับ ในวงการจะเรียกกันว่าเหรียญ เจเลตำรวจครับ ปีหนึ่งสี่ เจ้าคุณนอครับ สวยเดิมนะครับ ห่วงเดิมคู่ตัวยังอยู่นะครับ ท่านที่ศรัทธาบารมีเจ้าคุณนอไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่สองรายการนะครับ พร้อมกับพระกิ่ง อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นเหรียญพัดยศนะครับ สวยแชมป์นะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครครับ เนื้อทองแดงลมดำเก่า เดิมๆนะครับ คมชัด เหรียญยอดนิยมนะครับ หลังยันตีนิสิงเหครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับ เมตตามหานิยมครับ เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี ลมดำสวยคมชัดนะครับ หน้าตาติดชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับจะต่อโค้ดต่อเต่านะครับ หลวงปู่โต๊ะ สวยสมบูรณ์ครับ เหรียญพัดยศ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพครับ ปีหนึ่งหก สวยแบบนี้หายากมากนะครับ เจ้าของซีลเก็บใส่ซองอย่างดีนะครับ รักษาสภาพนะครับ เหรียญพัดยศยอดนิยมต่อโค้ดต่อเต่าใต้ฐาน มาใหม่ล่าสุดครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่สองของรายการนะครับ สภาพใช้มานะครับ เก่ามากครับ พระสมเด็จ บ้านๆเก่าๆ องค์นี้คล้ายๆเนื้อผงยานะครับ พิมพ์ฐานแซมครับ องค์ที่สองของรายการพระสมเด็จครับ รอสอหนึ่งสองสี่นะครับ เป็นพระที่สร้างแต่ยุคโบราณนะครับสมเด็จโตนะครับคล้ายๆเนื้อชานหมากครับ เก่าโบราณนะครับเขียนด้วยมือนะครับสมัยก่อนนะครับเป็นร้อยปีนะครับ เนื้อชานหมากหรือเนื้อผงยานะครับเก่ามากครับลำดับที่สองนะครับพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆแปลกๆต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับองค์นี้คาบกุเยอะมากครับบางขุนพรหมนะครับพระสมเด็จเก่ายอดนิยมบางขุนพรหม คาบเก่าสวยงามนะครับมีปั๊มตานะครับ กุวัดใหม่อมตะรสครับปีสองพันห้าร้อยเปิดกุนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับคาบกุเก่าสวยงามนะครับพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ คาบกุเกาะติดแน่นกับองค์พระนะครับ สวยงามมีเสน่ห์นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยพระลีลาเม็ดขนุนนะครับลีลากำแพงเม็ดขนุนครับ เนื้อแห้งสุดๆครับ ได้ธรรมชาติมากนะครับ เนื้อดินละเอียดหนึกนุ่มพระลีลากำแพงเม็ดขนุน สุดยอดพระสวยและเก่าครับสมบูรณ์นะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ พระลีลากำแพงเม็ดขนุน เนื้อนี้ไม่ค่อยเจอนะครับสุดยอดหายากนะครับเนื้อละเอียดมากๆครับและมีคราบความเก่ามีแร่ดอกมะขาม กระจายทั่วทั้งองค์ครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับแล้วมีลูกบอลนะครับศิลปะ อ่อนช้อยสวยงามนะครับการแกะแม่พิมพ์นะครับ แม้แต่รอยเท้านะครับ สุดยอดมากๆครับพระลีลากำแพงเม็ดขนุน สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมครับ ต่อไปก็มาชมพระกู่เก่าของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับสุดยอดหายากนะครับเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นพระกำแพงปางตั้งสัตติยาธิฐานนะครับกุเจดีย์พงนะครับ วัดบางกำแพงเพชรครับเป็นพระกุโบราณนะครับสุดยอดหายากนะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปางอธิษฐานนะครับ สวยและสมบูรณ์มากครับศิลปะโบราณนะครับพระกำแพงนะครับปางตั้งสัตยาธิฐานครับ เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ อายุร่วมพันปีนะครับ แตกกุที่จังหวัดกำแพงเพชรครับวัดล้างนะครับเป็นวัดเก่าโบราณครับ สุดยอดหายากนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับวัดสามปื้มกรุงเทพมหานครครับ เป็นพระกุวัดสามปื้มครับฐานพระทิพย์นะครับมีชำรุดนิดหน่อยนะครับแต่สวยงามมีเสน่ห์มากครับกุวัดสามปื้มเนื้อผง มีรอยปิดทองนะครับจะเห็นจุดนี้นะครับยังเห็นนะครับรอยลงรักปิดทองเก่า มีคราบเดิมๆนะครับ กุวัดสามปื้มครับฐานผ้าทิพย์ ต่อไปก็เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ เนื้อผงนะครับ พิมพ์พระพุทธหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ ผสมผงพุทธคุณนะครับ หลังจานยันอักขระยันอุบลนะครับ ทั้งโชคลาภเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ พญาเต่าเรือนมหามงคลนะครับ หลวงพ่อเงินวัดวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตรครับ สวยงามนะครับ สุดยอดหายากสร้างน้อยครับ จานเก่าเดิมๆนะครับ ด้วยลายมือนะครับ สมัยโบราณร้อยกว่าปีครับ โชคลาภเมตตาค้าขายนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ มาใหม่ๆนะครับ อยู่ในตลับเก่าสวยสมบูรณ์ครับ สุดยอดพระกรุของไทยนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ คาบเก่าสวยงามมากครับ มาใหม่ๆนะครับ พระนางพญาพิษณุโลก พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยเก่าจัดนะครับ เดิมๆนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับ พระนางพญาพิษณุโลกพิมพ์ใหญ่ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าโบราณบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ออกหาของนะครับ ต่างอำเภอนะครับ ได้ดีๆเด็ดๆมาทั้งนั้นนะครับ สวยมากครับ ต่อไปก็เป็นพระบางลำพูนนะครับ สวยคมชัดและเก่ามากครับ มีรอยพับใต้ฐานนะครับ พระบางลำพูนอยู่ในตระกูลเดียวกับพระคงพระเปิมพระบางนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมสายเหนือนะครับ จังหวัดลำพูนครับ พระบางลำพูน เป็นเนื้อเทานะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ เนื้อนี้นะครับ พระกุเก่าสายเหนียวครับ จังหวัดลำพูนครับ พระบาง ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระเนื้อขาวนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ มาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งองค์นะครับ ท่านที่บูชาไม่ทันจากคลิปก่อนนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระซุ้มกอโชคลาภเมตตามหานิยมครับ เนื้อขาว พร้อมกับคาบกุเก่า นวลๆสวยๆนะครับ แล้วก็เหรียญในหลวงนะครับ ทรงผนวดรัชกาลที่เก้าครับ พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ยังสวยนะครับ มีเสน่ห์สุดๆครับ สองสี่เก้าเก้า ครับ เหรียญทรงผนวดวัดบวรนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เหรียญมหามงคลนะครับ สองสี่เก้าเก้า ทรงผนวด สวยงามคลาสสิกห่วงเดิมคู่ตัวนะครับ เหรียญมีเสน่ห์มากนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ คลาสสิกครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ เหรียญหล่อนะครับ สุดยอดสายเหนียวครับ เมืองราชบุรีครับ ยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญหล่อหูขวางใบพุทราครับ หลังยันนะครับ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ สุดยอดเกจิเก่า เมืองราชบุรี ผิวเดิมสวยเดิมนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมครับ สภาพบ้านๆสวยๆ ต่อกันด้วยเหรียญยอดนิยมมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับจังหวัดฉะเชิงเทรามาใหม่ล่าดำสวยแชมป์นะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับสวยๆเดิมๆครับยอดนิยมนะครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เป็นเหรียญรุ่นสามนะครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ปีหนึ่งศูนย์ครับก็ห้าสิบกว่าปีกับหกสิบปีแล้วนะครับยังสวยงามมากครับ เหรียญยอดนิยมรุ่นสามหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์สังคตินะครับมาใหม่ๆนะครับสวยสมบูรณ์ครับพระนางพญายอดนิยมนะครับจังหวัดพิษณุโลก ด้วยหนาเก่าสวยคมชัดนะครับ สุดยอดความนิยมนะครับเมตตามหานิยมครับพระนางพญาพิษณุโลกครับ รอยตอกตัดเก่าสวยงามนะครับ พิมพ์สังคตินะครับ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์สังคติเล็กครับมาใหม่ล่าสุดครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับทรงระฆังนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นหลังรูประฆังเก่าเดิมนะครับมียันต์อักขระ ปีสองพันห้าร้อยนะครับยอดนิยมนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับหลวงพ่อทบหล่อโบราณเก่า ซุ้มระฆังนะครับหลังยันเดิมครับปีสองพันห้าร้อยเนื้อทองผสมสวยสมบูรณ์นะครับ เมตตามหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ หลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ